มันมีอยู่ตัวหนึ่งไอ้ท่าไม่ตายที่มันกระดึบกระดึบบนไอ้เนี่ยบน <laughs> ไอ้เนี่ยเวทีอะตัวที่มัน ตอน อะไรวะเดอะล็อกอยู่นู่นอะ
ข้ากระดึบกระดึบ what the freak
ไอ้กระดึบกระดึบบนไอ้เนี่ย โอเค Holy shit
โอ้โหด็อกซิลเลอร์ทำไมมันโหดจังวะ กูจะตายหาแล้ว
ไม่นะพวกไม่นะพวก
ไม่นะเพื่อน นี่นะโค้ดไลน์แม่งตายถ้ามึงด็อกซิลเลอร์ เล่นเวอร์ตะกี้ละมูนซอล
โอเค ฮู moonsault
moonsault อีกทีนึง <laughs> ผมต้อง
มันคือท่าอะไรวะ
อ๋อมันคือมันเป็นท่าตีลังกากลับหลังแล้วก็เอาตัวทับอะ โคตรแรง มึงต้องให้กู moonsault ตาม
ไปไหนแล้วโอ้โถเมื่อกี้ยังเห็นโหดๆอยู่เลยอะ
<laughs> moonsault ให้กู moonsault ก่อน
เฮ้ย ไปไหนวะพวก
ฟิกแล้วชิบหายโดนสแลมฟัก หัวกูลงศาสตร์นั่นไงกูว่าแล้ว บาดเจ็บสาหัส
โอ้โห ไม่ได้แด้ moonsault
โอ้โห แว่นตาหักเลยกู เฮ้ยอย่า
โอเคพวก
โจย อีกแล้ว
โอเคพวกไป
อีกแล้ว
เดี๋ยวพวกรีบใส่ มึงเจอเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอไปไหนแล้ววะ
เออนี่
นี่พวกนี่พวกนี่พวก
moonsault moon
นี่พวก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  เอ้ย
ออฟเฟสก่อน
ใครยิงธนูมา
เอาวิทออฟเฟสไอ้สัตว์ตายมึง
ใครยิงธนูมา โอ้ยพวกนั้นไม่ไอเพื่อนเราไม่ออกไปแล้วมั้ง
คุณเล่นอะไรครับผม
Hunger Game แคสด้วยนะประเด็นคือแคสด้วย
เอ้า
ไม่เป็นไรคาชาเราก็ชิวๆเว้ย เฮ้ยไปไหนแล้ว
ครับ
นี่แน่ไอ้ห่านพวกช่วยหน่อยพวก เอา
ดับไปไส้สอง
มันเพื่อนกูตายห่า
อื้อซึม ผมมึงเอา
ไปไหนไปไหน
ผ่านนะ
มา อือหือนอนอ มา มาไหนโหดใช่ไหมมึงอะ ชอบคนโหดนะชอบ ไหนอีก ไหนอีกไหนอีก ว้าว ฮ่าเช็ด แม่งไอ้ดาบหินแม่งหายกันไปหมดเลยอะ แล้วก็อุตส่าห์รอตั้งนาน มูนเซาแม่ง พวกเราผมพวกผมก็ตายไม่รู้จะทำยังไงแล้วตอนนี้ แล้วมีแต่ wooden sword โอ้โห fuck มาก
สู้กับโกดัสสิกู อือหือ
งอเราเจอแล้ว
มูนซอล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา ไอ้ห่าเลย ไหนไหน เออ มา ด่ากูแฮกอีก ไปไหน วู้ไม่ตามแม่งหรอก ขี้เกียจ โอเค ฮ่าเกือบตาย เมื่อกี้ 2-3 ตัวเลย วิ่งมา อ๋อ ต้องเอาให้ได้ ต้องเอาให้ได้ ตัวนี้ ตัวนี้ต้องเอาให้ได้ ตัวนี้ต้องเอาให้ได้ ไปไหน ไปไหน อะไร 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 Very nice, very cool. โอ้โหรองเท้าเหล็กอย่างเยอะเลย อยู่ไหนวะ อยู่ไหนกันบ้าง โอเค มึงอย่าบอกว่ามึงทีมกันอะ อย่าทีมนะ อย่าทีมนะ ไม่เอากูสู้ไม่ได้ อย่าทีม อย่าทีม กูสู้ไม่ได้ ฮัลโหล เน็ตมันไม่ค่อยดีเลยว่ะ เซ็งมากเลยครับชา
เน็ตนะครับ น้อง น้อง น้องกูเล่นเลยเปล่า
น้องกูเนี่ย น้องกูทั้งร้านเลย หน้าร้านด้วย
GG
โอ้โห นี่ ไอคนนี้มันอยู่ไหนวะ ไอสองคนนี้แม่งทีมหรือไงวะเฮ้ย ไม่เห็นหัวเลยวะ ไปไหนกันหมดวะ ไปไหนกันหมด เอาอาหารมาหน่อย เอาอาหารมาหน่อย ไปไหนแล้ว เวรกรรมชอบหนี พวก หนีหนีหนีแล้วก็หนี โอ้โห โอ้โห ไปไหน เฮ้ย มาโคหน่อย ต้องลงมาโคหน่อย เป็นไงเล่าโถ ไอ้ตายเหอะ ชนะ โอเค ใครชอบกดไลค์ ชอบมากๆกดซับ สำหรับวันนี้แน่นอนครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวอันนั้นของกูครับผม เดี๋ยวนั่นของกูครับ
<laughs> ของกู